ขอเสียงอากาเซ่หน่อยครับ วันนี้พร้อมปาร์ตี้ไปด้วยกันไหมครับ ขอเสียงฝั่งนี้หน่อยครับผม
There's no hiding how I feel. I'm not trying to reinvent the wheel, but you pull me at the door. I'll give you my heart just to sweeten up the deal. Find your name in my conversations. That should tell you about.
My brain is. I just want you around.
คิดถึงพี่มาร์คไหมครับ คิดถึงแบมแบมไหมครับ คิดถึง MTBB ไหมครับ ทุกคนก็ยังมโนเหมือนเดิมครับ พี่มาร์คด้วยนะครับผม Man, I see you, okay, man? Love you, bro. Bye bye ทุกคน bye bye ครับ bye bye สนุกไหม พี่มาร์คด้วยนะครับผม Man, I see you, okay, man? Love you, bro. Bye bye ทุกคน bye bye ครับ bye bye.
แบบนี้นะครับ พอได้ไหมครับ เอาจริงๆนะครับผม 3 เดือนที่ผ่านมาครับ ทุกวัน six pack วันละ 100 ถึง 200 ครั้ง ผม ได้ไหมอะ เป็นยังไงครับ happy กับ Fireboy เวอร์ชันแบมแบมนะครับผม คือเอาจริงนะครับผมเพลง Fireboy เนี่ย original เขามันก็ดีมากอยู่แล้วครับผม ซึ่งผมก็เลยคิดว่าแบบ จะต้องทำยังไงเนี่ยให้ได้เท่าเขานะครับ ซึ่งผมว่าผมก็เลยนำเสน่ห์ส่วนตัวของผมนะครับผม กับทีมนะครับผมมาทำ Fireboy ในเวอร์ชันแบมแบมนะครับผมทุกคนชอบไหมครับ ทุกคนร้องตามไหมครับเนี่ย ร้องนะ Fireboy ผมอยากร้องอีกรอบหนึ่งอ่ะแบบไม่เต้นได้ไหมอ่ะ ใช่ ผมอยากฟังทุกคนร้องได้ไหมอะครับผม ร้องดังๆได้ใช่ไหมครับ ให้อีกสักรอบปะ
พี่มาร์คก่อน
แต่ว่า
ร้องอีกได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเช็คตัวเองก่อน ดูใจดีไหม ไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่นะ ดีกว่าตอนผมจะบอกไหมครับ อ้าวทำไมไม่บอกดีกว่า ถ้างั้นผมขอฝากทุกคนร้อง Fireboy ดังๆสักรอบหนึ่งนะครับผมถ้างั้นขออีกรอบนะครับ저 Fireboy 한 번 더 가보겠습니다. 춤 없이 노래만 할게요. โอเค ขอฟังนะ
แล้วนะลูก
อะไรเนี่ยเพิ่งเริ่มครึ่งโชว์เองถอดหมดแล้วอ่ะ ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับผมไม่ได้กะจะถอดนะแต่แบบ มันร้อนไม่ไหวจริงๆนะครับ ทุกคนยังโอเคกันอยู่ใช่ไหมครับ ไหวไหมครับ ไม่ร้อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จริงๆผมมีอะไรแบบ ทำให้ทุกคนสามารถแบบ คลายความร้อนได้นะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผมอายนะเนี่ย เพราะว่าคุณแม่ทุกคนต้องเข้าใจนะว่าลูกโตแล้วอ่ะ หมดแล้วนะเริ่มมาแล้วนะครับผม เอาจริงวันนี้นะครับผมเห็นทุกคนใส่สีแดงสีดำกันมานะผมขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็เห็นหลายๆคนนะครับผมแต่งตัวกันเซ็กซี่มากๆนะครับ ผมก็เลยอยากถามว่า ผมรู้สึกว่า เดี๋ยวนี้เริ่มไม่มีทีมแม่แล้วป่ะ แต่แบบ เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดทีมแม่แต่ละคนคือแบบใส่โชว์หมดเลยอ่ะ ไหนใครทีมแม่ครับ ซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับผม ไม่ใช่ของตัวเอง ซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับยกแล้วอย่ายกอีกนะ ใครทีมแฟนครับ เห็นไหม แบบนี้ครับลูกโตแล้ว ผมอยากทำให้ทุกคนเย็นนะแต่เดี๋ยวต้องรอแป๊บนึงผมต้อง set up อะไรตรงนี้นิดนึงนะครับผม อันนี้เป็นVVIP ใช่ไหมครับผมตรงนี้เป็น VIP นะครับ คือ สักครู่นะครับ
If you're gonna say what I think, go ahead and say it already.
Character, yeah, this is your world, and we're all just living in it. We're all just living in it. You could crush souls with your eyes, and those hips make dreams come to life. I'm obsessed, I'm a
I can for you right now. Baby, let me know when you can let the top back, back, feel the wind blow. I can feel your energy, girl, I like your tempo. Do you wanna slide with me, fly with me? You ain't gotta tell me, I already know that you can let the top back, back, feel the wind blow. I can feel your energy, girl, I like your tempo. Do you wanna slide with me, fly with me? You ain't gotta tell me, I already know the answer, babe. ขอเสียงคนรักแบมแบมหน่อยได้ไหมครับ 우리 그거 한번 하시죠. 마지막 마무리하면서. วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม ที่มาร่วมสนุกกับ Area52 inBkk Day 1 นะครับ ผมขอจบคอนเสิร์ตนี้ด้วยเพลงที่สำคัญที่สุดสำหรับผมนะครับผม ด้วย Ribbon อีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ สวัสดีครับ